ค่ะตอนนี้สาวิตรีและก็ช่างวานะคะกำลังอยู่บริเวณศาล ไม่ใช่มุกดาหารแต่เป็นสกลนครไปทำอะไรเอ่ยเมื่อวานนี้เรารู้กันว่าเพราะว่า ทนายสมเกียรติเมื่อวานนี้ลันลามากเลยอุ้ย เหมือนกับนัดสาวเอาไว้พรุ่งเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะได้ไปเจอสาวอุ้ยแบบลันลากิ้วกิ้วหน้าพอง ใช่ไหม จะได้ไปเจอสาวค่ะอู้วาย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 จะได้ไปเจอสาวแล้วสาวจะมาจุ๊บเหม่งหรือเปล่าเอ่ย เช้าวันนี้ก็ไปรอกันที่ศาลนะคะเห็นว่า ตัวจำเลยก็คือจันศรีเนี่ย ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วได้เห็นหน้าค่าตาอะไรกันแล้วจันศรีก็ไม่ได้มาตัวเปล่าไม่ได้มาคนเดียวก็มีทีมอะไรของเขามาด้วยนะคะ คงมี FC แต่งวดนี้จะมาเงียบๆไม่เหมือนคราวนู้นที่มาแบบเกริกมากไปเลี้ยงไปกินกันโอ้โหทำทริปกันแล้วปรากฏว่าตอนหลังก็เป็นโวยวายกันว่าตกลงไอ้ค่ารถค่าอะไรยังไงก็ดราม่าอันนี้ก็ไม่จบแต่จาง ไม่จบแต่จางงวดนี้จันศรีก็เลยมาเงียบๆไม่มีขึ้นไหลไม่มีอะไรเพราะว่างวดนี้ที่มาก็ต้องยอมรับเธอกล้าหาญที่จะไปเพราะว่า จันศรีต้องกลับบ้านเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไปจัดการเรื่องคดี เดี๋ยวจะกลับบ้านลำบากนะคะ แล้วก็พอดีคดีของจันศรีเนี่ยต่างกันกับของดิฉันดิฉันมีคดีก็จริงแต่ดิฉันไม่ต้องไปรับอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันทุกเรื่องมัน ตกไปหมดแล้วนะคะ แต่ของจันศรีเนี่ยอัยการสั่งฟ้อง แล้วก็วันนี้จะต้องเป็นการที่ไป เรียกว่าจะเรียกว่าไปมอบตัวไหมก็ไม่รู้นะคือต้องไป รายงานตัวที่อัยการเพื่อที่อัยการจะนำส่งศาลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการนำส่งศาลนั่นแหละแล้วก็ ต้องดูว่าจันศรีจะรับสารภาพ เลยหรือว่าจะสู้หรือว่าอะไรยังไงก็ ว่ากันไป ตาม ท้องเรื่องเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าทนายสมเกียรติออกมาแล้วจะไลฟ์จะบอกเล่าอะไรยังไง ในส่วนตัวนะคะมีหลายคนบอกว่าทนายอย่าไปยอมนะถ้าจันศรีเขาขอโทษยกมือไหว้ขอโทษดิฉันก็อยากให้มันจบลงกันด้วยดี นะคะแต่จันศรีก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเขาต้องเดือดร้อนทุกคนต้องเดือดร้อนเพราะว่าจันศรีไปหมิ่นเขาอะไรตรงนี้ก็ ว่ากันไปค่ะ แต่ดิฉัน อยากเห็นว่าโอเคถ้าเขาขอโทษถ้าจันศรียอมขอโทษนะคะยอมขอโทษยอมรับความผิดมันก็ควรจะจบกันได้ไม่ควรจะผูก จองเวรจองกรรมอะไรกัน แต่จันศรี ถ้าไปขอโทษเขาแล้วเขาให้อภัย จบง่ายๆนะคะ ก็ให้สำเนียกไว้ในกะลาหัวตัวเองด้วย อย่าได้ ทำปากดีอีกเลย เพราะว่ากรรมเวรมันมีจริงนะจันสี เดี๋ยวเรารอ รายงานจากทางทนายสมเกียรติ ขณะนี้แม่น้องก็กำลังไลฟ์อยู่ก็ไปติดตามดูกันได้นะคะ เห็นว่าก็ได้เจอตัวแล้ว โอ้เห็นว่าอุ้ยทนายสมเกียรตินี่เนื้อเต้นเลยอุ้ยอยากคุยกับสาว <laughs> ลำบากนะคะ แล้วก็พอดีคดีของจันสีเนี่ย ต่างกันกับของดิฉันดิฉันมีคดีก็จริงแต่ดิฉันไม่ต้องไปรับอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันทุกเรื่องมันจันสี ถ้าไปขอโทษเขาแล้วเขาให้อภัย จบง่ายๆนะคะ ก็ให้สำเนียกไว้ในกะลาหัวตัวเองด้วย อย่าได้ ทำปากดีอีกเลย เพราะว่ากรรมเวรมันมีจริงนะจันสี เดี๋ยวเรารอ รายงาน <laughs> มองตากันก็น้ำแตก เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงน้อยสารวันเอ้ย ไป อยู่กันกว่าจะมีลูกมาแต่ละคนนี่โอ้ยมันลำบากมันโอ้โหอันนี้แบบฉันอยู่ฉันอุดมสมบูรณ์นะยะฉันร่ำรวยนะยะเถียงฉันใหญ่นะยะอยู่ได้เป็นสาวเป็น30คนเลยนะ ตอนนี้รู้แล้วค่ะมาจากไหน แม่ อีปอบเหลือง